มาดูกันที่ครม.ค่ะ เห็นชอบร่างพรบส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หนุนติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปลดค่าไฟพึ่งพาพลังงานต่างชาติค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์พศตามที่กระทรวงพลังงานเสนอเพื่อสนับสนุนการติดตั้งระบบโซลาร์รูฟท็อปทั้งในที่อยู่อาศัยและสถานประกอบกิจการโดยมีเป้าหมายเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าของประชาชนในประเทศลดการพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศและส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดอย่างมีประสิทธิภาพ พระราชบัญญัติฉบับนี้มีสาระสำคัญ ห้า ประการ คือกำหนดให้การติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปเพื่อใช้เองไม่ถือเป็นกิจการพลังงานและไม่อยู่ภายใต้กฎหมายควบคุมอาคารหรือโรงงานไม่ต้องขออนุญาตติดตั้งเพียงแค่จดแจ้งตามหลักเกณฑ์ล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ วันโดยต้องใช้ไฟฟ้าเฉพาะภายในสถานที่ติดตั้งเท่านั้นมีการควบคุมและติดตามอุปกรณ์ให้เป็นไปตามมาตรฐานพร้อมกับข้อห้ามการถอดแยกชิ้นส่วนซากอุปกรณ์โดยไม่เหมาะสมเจ้าหน้าที่มีอำนาจตรวจสอบและติดตามการติดตั้งและได้กำหนดบทลงโทษชัดเจนต่อผู้ที่ฝ่าฝืนตั้งแต่ปรับไปจนถึงโทษจำคุกในกรณีร้ายแรงทั้งนี้นะคะทางพระราชบัญญัติดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยกระทรวงพลังงานยืนยันว่าพรบฉบับนี้จะไม่กระทบต่อรายได้ของรัฐอย่างมีนัยสำคัญและก็จะช่วยลดต้นทุนพลังงานของประเทศเนื่องจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยยังคงพึ่งพาการซื้อไฟฟ้าจากเอกชนเป็นหลักอยู่ในปัจจุบันค่ะ